สวัสดีครับ กระแสข่าวดังแล้วครับ อกหักทั้งประเทศ ชีวิตล่าสุด หญิงธนิจจิญญา เปิดตัวแฟนใหม่ เป็นสาวสวยที่ตอนนี้ไม่โสดแล้วครับสำหรับหญิง ธนิจจิญญา ซึ่งล่าสุดนั้นเธอได้โพสต์คลิปเปิดตัวแฟนหนุ่ม ดีกรีคุณหมออย่างเป็นทางการ พร้อมทั้งรีวิวความรักครั้งนี้ โดยหญิงนั้นได้ระบุแคปชั่นว่า รีวิวมีแฟนเป็นหมอ มันก็จะเหม็นๆหน่อยนะ และขอโทษทุกคนล่วงหน้า ซึ่งหญิงหลังจากที่ได้โพสต์ข้อความออกไป และได้มีการเผยแพร่ไปนั้น ต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย อาทิเช่น ทำไมดูแล้วต้องยิ้มตามด้วย อืม น่ารัก ไม่ไหวแล้ว ตาพร่า น่ารักมาก สำหรับหญิง ธนิจจิญญา ธนันชัยการ อดีตมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันเจ็ด ซึ่งตอนนี้หายหน้าหายตาย้ายไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นแบบเต็มตัว และเจ้าตัวนั้นก็ยังมีผลงานที่ต่างประเทศ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการถ่ายโฆษณาในวัยเด็ก โดยผู้เป็นพ่อนั้นเสียตั้งแต่เธอนั้นยังเล็กๆ จึงมีพ่อเลี้ยงเป็นชาวญี่ปุ่น และหายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไป และย้ายไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นแบบเต็มตัว และมีผลงานอยู่ที่นั่นด้วย ซึ่งเริ่มเข้าสู่วงการโฆษณาและประกวด มิสทีนไทยแลนด์ ปี สองพันเจ็ด ได้รับรางวัลชนะเลิศ และเป็นนักแสดงหญิงที่มีผลงานออกมาให้ติดตามกันอย่างมากมาย และเป็นที่รู้จักในชื่อของหญิงพลอยประภัสหรือหญิงกัญญพัฒน์ แต่ล่าสุดนั้นเธอก็ได้มีข่าวออกมาว่าเจ้าตัวนั้นรีบออกมาแก้ข่าวแบบรัวๆ เนื่องจากข่าวดังกล่าวนั้นได้เขียนว่าเธอนั้นได้ซุ่มแต่งงานมาสามปีแล้วที่ประเทศมาเลเซีย ซึ่งหญิงนั้นได้นำภาพข่าวดังกล่าวมาโพสต์ใน ไอ จี Story พร้อมกับเขียนชี้แจงว่ารบกวนช่วยแก้ข่าวหรือลบออกไปด้วยนะคะ ซึ่งยังมีบางเว็บนำเสนอข่าวนี้อยู่ หญิงไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดค่ะ หญิงยังไม่ได้แต่งงานเด้อ ซึ่งภาพแต่งงานที่เห็นนั้นเป็นภาพงานที่มาเลเซีย เป็นงานท่องเที่ยวของมาเลเซีย ถ้าแต่งคือบอกแน่นอนอยู่แล้ว และก็ไม่ได้เป็นลูกสาวพี่เวียนะคะ ตอนนั้นคือเล่นละครเป็นลูกสาวของพี่เวียค่ะ และเมื่อนานมาแล้ว หญิงไม่ได้มีความสัมพันธ์ใดๆกับหนุ่มเจชนาธิปที่มีโอกาสได้ไปถ่ายรูปด้วยกัน และมีข่าวว่าไปทานข้าวด้วยกัน ซึ่งเนื่องจากเห็นว่าเป็นคนไทยด้วยกัน และน่าจะนำเสนอสกู๊ปสัมภาษณ์ได้ดี ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรเชิงชู้สาวทั้งสิ้น ขอขอบคุณข่าวจากโซเชียลนิวส์อัปเดตครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ